อุ้ย ตกใจหมด เปิดป้าย
อร่อยไหม
เค็ม
เกรงใจลูกกูด้วย
กวนตีน
ไอ้เขาเซอร์ไพรส์อะไรกันไม่รู้ เอาไม่ใช่ผมอะ
เอาไม่เอา
สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นทริปที่สองของแก๊งเรานะฮะแต่ว่าบรรยากาศวันนี้มาเป็นแบบครอบครัวจริงๆนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่ามีหนึ่งครอบครัวสองครอบครัววันนี้เชื่อครับสนุกไปกับพวกเราแน่นอนนะครับกับกางเต็นท์ทีมครับผม
ไม่ได้อ่ะ ไปไหนก็วนนครนายกอย่างเดียวใกล้บ้าน
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้
ก็ว่าทำไมถึงให้เปลี่ยนห้อง
โอ้ยกำลังวิ่งมาทางนี้ มีมีมีลูกโป่งแล้วมีอ่ามีมีห้องเก็บเสียงไหมกูได้จัดลูกเลยวันนี้คืนนี้
ไม่ได้เพราะไอ้หมู
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ้ามันเวียน
หาหากูรู้ด้วยหากูรู้กับเพื่อนด้วย
และนี่ครับนี่คืออาหารมื้อเย็นของเราเป็นบรรยากาศแบบปิ้งย่างครับสบายๆโดยครัวสาวแสนสวยของเรานะครับถ้าอยากมาสนุกอย่างนี้ผมบอกได้เลยว่า ให้มาเจอกันนะครับที่กางเต็นท์ทีมนะครับวันนี้สนุกมากกับที่นี่ครับ The Camping นครนายกครับ ความสนุกรอคุณอยู่ครับ
ฝากถึงเพื่อนที่ไม่ได้มาหน่อยครับ
สำหรับคนที่ไม่ได้มาไม่เป็นไรครับผมเชื่อว่าโอกาสพิเศษพิเศษแบบนี้ยังมีรอคุณเสมอครับไม่ว่าจะขึ้นเหนือไม่ว่าจะล่องใต้ไม่ว่าจะตะวันออกหรือตะวันตกยังไงพวกเราก็เป็นเพื่อนกันเจอกันครับทริปหน้า
เฮ้ยอร่อยอยู่อะติ อร่อยป่ะ
เสียงหน่อยพ่อน้องปาน พ่อน้องปานขอเสียงหน่อยครับ
เอ
บ
พูดมันซ้ำๆแต่ก็ไม่เห็นเธอจะเคยทำเลิกกันอยู่แล้วนั่นคือสิ่งที่เธอบอกฉันทิ้งเขาคนนั้นก็ได้แต่ฝันว่าจะมีกัน
ไม่ใช่
เธอเป็นของที่ฉันเคยทำให้ความมั่นใจของฉัน ฉันควรจะรอไม่ไม่ความหมายฉันไม่จริงไม่กลัวหรอกความตายจะลืมเวลาจะเจอไม่ทำไฟ ไม่จะบอกรัก
สุดท้ายก็ว่างเปล่า มันก็แค่เรื่องราว แล้วก็ผมมีดแล้วก็กระสุน
แล้วจะคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือใน ใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอ mini heart mini heart ไม่
ให้อ้อยให้อ้อยหน่อยให้อ้อยหน่อยนะ mini heart อ้อย
ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ
โอ้เราได้ของจริงนั่นนะครับ เก็บไว้นะฮะไอ้เหี้ยไปซื้อเนื้อแดกต่อ เอาไปเอาละฮะอีกสักหนึ่งบทเพลงนะครับ และนี่ครับ นี่คืออีกหนึ่ง หนึ่งไฮไลท์ของกางเต็นท์ทีมนะครับ ถ้าท่านใดมาเพื่อนพ้องมาเราจะได้เจอกับวงดนตรีครับ ไม่ว่าจะเป็น folk song ไม่ว่าจะเป็นวง band ถ้าคุณมาคุณได้ร่วมสนุกกับพวกเราครับ และนี่ครับคือแก๊งที่ไม่เคยทำเหี้ยเลยเลยนะครับ จะนั่งอยู่ตรงนี้ครับ ขอเสียงให้แก๊งไม่ทำเหี้ยเลยเลยครับผม นี่ แต่ขาดแก๊งนี้ไม่ได้นะครับ ไม่งั้นเราจะไม่มีภาระนะครับช่วงต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาฟังบทเพลงพร้อมต่อหนังกล้องครับจัดไปฮะ
ขอหนึ่งเพลงขอหนึ่งท่า เฮ้ยพอแล้วเสียละลายพอก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวรอรอ
เอานิ้วเอานิ้วแบบ
รอตีก่อนรอตีก่อน
พนมมือด้วย อ่านั่นแหละ
เด็กมันจะมาเป่า
อ่ะไปเป่าเลย อันนู้นด้วยอันนู้นด้วย ปึ๊บ
อ่ะคุณเลิก เพื่อนหน่อยครับ
ก็ขอให้เพื่อนจิของเรานะครับ มีความสุขประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาตามสิ่งที่หวังทุกประการนะครับ
โอเค
ขอให้ก้าวหน้าในหน้าที่นะครับ แล้วก็ขอให้ชีวิตครอบครัวมีความสุข
อ่านะครับ แล้วในฐานะที่อ่ะปรบมือให้เลิกหน่อย ในฐานะที่อันเป็นผู้หญิงเพื่อนผู้หญิงที่อยู่ใกล้สุดอวยคมเพื่อนหน่อยครับ
นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นขอให้มีเงิน
อ้าวคุณกิฟต์ครับ เชิญครับคุณกิฟต์เห็นว่ามีบทเพลงอะไรเชิญครับ
ว่าเธอสวยเกินใครทั้งหมดเลยฉันถูกใจฉันเหลือเกินฉันน่ามอง บอกได้ไหมบ้านอยู่หนแห่งใด หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือ ที่ลาคำแห่งแดนอีสานคนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้
ตัวอะไรเนี่ยดูดิ
ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้มรู้ไหมเวลาที่เธอจ้องมา ฉันเพ้อจริงๆเธอทำให้ใครคนหนึ่ง ขอถามตรงตรงเลยขอจีบเธอได้ไหม
เกียร์ตัวเขียวเนี่ย
แต่เธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิด ได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่น เพราะใจทั้งใจของคนคนนี้มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่งชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆล่ะเอ๋ย
ไอตัวหลังอ่ะตัวหลังฟันอ่ะ
จะอู้จะอีจะว่าเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเอ๋ยต้องพูดพันธุ์เธอถึงเข้าใจ
ขาวม้ามาที่หนองคาย ต่อไปเป็นชาติแล้วก็น้องอา
อะไรวะเนี่ย
แล้วก็ต่อไปเป็นสร ศษแล้วก็พี่เดีย
เดี๋ยวก่อนนะ
แล้วต่อใครเอ้ยไม่ต่อใครแล้วต่อไปเป็นใคร
เริ่มไม่ไม่ใช่แล้วอันนี้
เออ ไอ้หมู เซ็กซี่อ่ะ
โอ้ย
แต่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 
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาให้เพื่อนๆดูเลย
แต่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 
ชุดนอนไม่ได้นอน
ไปไปเปลี่ยนเลยเร็วห้องน้ำเดี๋ยวลุ้น
ที่ที่ห้องก็มีอยู่แล้วต้องไหน
เอ้ยเดี๋ยว เขาไม่ยอมใครจริงๆนะ
ไม่เคยเห็นเลย
หนึ่งสองสาม ไอ้หมู หมูหมูหมู
ขอบคุณหมูและขอบคุณกิฟต์ด้วยครับเชิญได้เลยครับ
ก็กิฟก็รู้สึกว่า
พอละกิฟต์ อ่ะเชิญพี่หมูอ่ะมึงจะถามอะไรเขาล่ะอ่ะมึงเออมึงจะทำแบบมึง
อาหมูครับ รู้สึก
อ๋อความรู้สึกที่ที่ได้ได้รับดอกไม้คุณคิดว่าคุณจะเป็นคู่ต่อไปไหมคุณเชื่อหรือเปล่าเอางี้ดีกว่า
ได้ดอกไม้
ได้มาเยอะแล้ว
ได้มาเยอะแล้วหมายถึงว่าดอกไม้นะครับ
ดอกไม้
อ่าได้มาเยอะแล้วนะครับเอาอย่างคุณเชื่อไหมว่าคุณจะเป็นคนต่อไป
เอ่อ
อ่าไม่เป็นไรครับคุณไปคิดพรุ่งนี้อะไรกิฟครับกิฟหวังไหมครับว่าพี่หมูจะจัดงานแต่งภายในปีนี้หวังไหมฮะ
ขอดีๆนะกิฟขอดีๆ
Let's go
ยังยังดีกว่าค่ะ
ยังดีกว่านะครับแต่แต่เชื่อว่าคู่นี้จะมีเซอร์ไพรส์กับเราแน่นอนนะครับยังไงทุกคนครับส่งเสียงกรี๊ดและเป็นกำลังใจให้กับคู่กิฟและหมูด้วย
อ่ะ
และนี่ครับคือความพิเศษสุดของทริปกางเต็นท์นี่คือไฮไลท์ครับการเซอร์ไพรส์เพื่อน
ถูกต้อง โอ้ย
การเซอร์ไพรส์
แม่งอลังการชิบหาย
คู่รักนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่ไม่ได้มาทริปนี้ไม่ต้องเสียใจดูในวิดีโอนี้นะครับต่อไปนี้เชื่อว่าคู่ของคุณจะต้องมาที่นี่แน่นอนและ
สุดยอดเลย แม่งเป็นพิธีกรงานแต่งบ่อยไอ้เหี้ย แม่งเล่นกล้องด้วย
นี่คือกางเต็นท์ทีมครับและนี่คือพวกของเราครับทุกคนครับยกมือกับกล้องเลยครับโบกไม้โบกมือ
และนี่คือ กำจัดจุดอ่อน เย้